สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> ลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆ ครับทุกท่าน ที่ได้สมัครเรียน ไลน์ มา <coughs> หลายท่านตอนนี้ก็หลายท่าน ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ เพื่อนๆน้องๆได้ ให้ความไว้วางใจแม้นานๆผูกทีไอ้ไทยนี่มันรำคาญ เพราะว่าจะคิดผูกนี่จะคิดถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง นะครับ ครั้งหนึ่งที่ อาจารย์ประจวบเคยเข้าไปสอนที่วิทยาลัยเขาย้อย นะครับ ก็รู้สึก ยังคิดถึงน้องๆหลานๆ ไม่รู้ว่าป่านนี้ไป <laughs> ไปทำงานอะไรกันบ้างแล้วนะครับ ก็ ก็อย่างนี้ ครับ เอาเดี๋ยวไอ้นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง น่ารำคาญตาหน่อยไม่เป็นไรเพราะต้องอาศัยเขาอ่า Bandicam Bandicam ฟรีด้วยแต่ก็ฟรีได้แค่เก้านาทีหรือสิบนาทีนะอ่านี่ครับก็ ก็คิดถึงตรงนี้บรรยากาศตรงนี้นะครับ ว่าเมื่อสมัยก่อนนี้ ไปสอนน้องๆเขา ที่ วิทยาลัยเขาย้อยเพชรบุรี นะครับ ก็เป็นการ เอื้อเฟื้อจากของอาจารย์ปัญญา ครับ ขอขอขอบคุณครับ นี่ก็มีการสอนแบบนี้เขียนแบบอย่างเดียว แต่ก็ไม่ใช่สอนในภาคปฏิบัติด้วย นะฮะ แต่เขาคงไม่ได้ไปคิดทำไปทำอาชีพอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเรียนเรียนรู้ เป็นวิชาเสริมเท่านั้นเองนะฮะนี่อย่างนี้ก็คือ ก็มีความ ผูกพันกันอยู่ นะครับ อย่างนี้อ่า ก็นี่ครับแล้วเหล่านี้มันมีความสนุกสนานกันไปในตัวครับ ก็จะช่วงระยะเดือนอ่าเรียนกันมาประมาณสักหกเดือนได้มั้งเออ นะครับอ่าครับนี่นี่นี่ก็ นี่นอกจากนี่ครับแบบแบบนี้ บรรยากาศในการสอน อ่าเขียนแบบ สนุกสนุกสนานมากครับ นี่ก็คือหมายความว่าอ่าน้องน้องคนนี้มันก็ ช่างชัก ช่างซักช่างถาม เนี่ยครับ มันทำให้มันออกอรรถรสในการสอนครับ อ่าครับผมนี่แหละ อ่า ตอนนี้จะถามว่า โครงสร้างของเรือมันคืออะไร ใช่ไหมครับ โครงสร้างของเรือมันคืออะไร อ่า ก็จะตอบว่าเนี่ยคือโครงสร้างภายในของเรือ ที่เราทำไมทำไมจะต้องเขียนแบบ ไอการเขียนแบบเนี่ยมันมีได้สองลักษณะ แต่ถ้าเราจะคือการตีกระสวยก็ต้องเขียนแบบ <coughs> การเขียนแบบเนี่ยก็คือการ อ่า <coughs> ทำ ทำหลักการให้มันตรงกับจินตนาการที่เราคิด นะครับกับหลักวิชาการมาผสมกัน นะ ก็คือหมายถึงว่า หมายถึงว่า ภายใน รูปร่างของเรือภายนอกมันเป็นยังไง ภายในต้องเกี่ยวกับอะไรด้วยอะไรเงี้ยนี่ก็คือการการเขียนแบบเขียนแบบ เพื่อว่าจะไปให้โครงสร้างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมาสมดุลกันมาสอดคล้องกันนะโขนกระดูกงูหางปลาเรืออันนี้ ไม่ใช่จะเป็นเรือประมง หรือเป็นจะเป็นเรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น ทุกอย่างที่ที่มันเป็นเรือน่ะพูดกันตรงๆมันจะต้องมีโครงสร้างเขาเขียนมาเขาเขียนแบบมาทำอะไรเรืออ่าอะไรเนี่ยลักษณะเขาได้เรียนรู้ไปด้วยทำไมช่องกงมันจะตึงห่างได้แค่นี้ กว้างกว่านี้ได้ไหมอันนี้นี่ก็คือการเขียนแบบนะอ่าลักษณะอาเส นี่นี่คืออาเส นี่นี่กระดูกงู อันนี้เนี่ยกระดูกงูเนี่ยไล่เรียงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระดูกงูเนี่ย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  ทีนี้กระดูกงูนั่นน่ะนะ ดูกระดูก อันนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตะเข้นะตะเข้อ่าตะเข้ภายในแบบแบบตะเข้ภายในเรือเนี่ยแต่ก็จะวางหรือยังไม่รู้เนี่ยยังยังจะวางหรือยังก็ไม่รู้อ่าแต่ว่าเป็นตะเข้แน่ อ่าตัวนี้ก็คืออ่าอาเสล่างอาเสล่างสุดนะอาเสล่างสุด อ่าแต่ว่าวงโค้งรู้สึกว่ายังจะ อ่ายังจะขืนขืนไปนิดนึงวงโค้งที่จะดัดเข้าไปเนี่ยขืนขืนไปหน่อยนึง อันนี้ก็จะเป็นอ่าอาเส อาเสใหญ่อาเสคู่อาเสคู่เขาเรียกว่าอาเสรอกงต่ออาเสกงต่อเนี่ยหมายความว่า มันช่วงกงต่อมันอยู่อย่างเงี้ยนี่ในการเขียนแบบไงฮะเขียนแบบจะได้อธิบายไปหลายๆอย่าง อ่านะฮะแล้วดูลำอื่นมั่งดูอย่างอื่นมั่งอืม ซึ่งอย่างน้อยที่อย่างนี้ก็เรียกว่าโครงสร้างนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าโครงสร้างเรือเหมือนกันนี่นี่นี่เส้นกระดูกนี่เส้นโขน โขนไล่เรื่อยมาอย่างนี้นะนี่โขน อ่า นี่ก็เป็นกระดูกงูสันกระดูกงูอยู่ภายในอันนี้อันนี้นะอันนี้ก็เรียกสันกระดูกงูภายในนะไอ้นี่วงอ่าวงเรือด้านด้านบนนะอันนี้เสกลางจับ อ่าไม่ให้กง ขยับเขยื่อนไปไหนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป็นโครงสร้างก็เป็นโครงสร้างอีกชนิดหนึ่งก็เรียกว่าเพราะนั้นต้องเขียนแบบไหม ต้องเขียนครับเพราะงั้นมันต้องเขียนแบบถ้าไม่เขียนแบบมันมาออกมาอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะจะนึกจะนึกเอาไม้มาตีปะปะปูปูไปมันก็ไม่ได้นะนี่นี่เรื่องหลักการของการเขียนแบบนะครับ อ่าดูต่อไป นี่โครงสร้างมันคืออะไร โครงสร้าง เนี่ยอาจารย์จวบเอาวิธีการเอาเอาเอารูปด้านข้างก่อนนะ เออ ทีนี้หมายความว่า เวลาเราอ่า นี่ ก็คือหมายความว่านี่นี่ เราจะเราจะเขียนจินตนาการรูปด้านข้างซ้ายอะไรเงี้ยขึ้นมา มาก่อน นะแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่า คือเรามองแน่ด้านข้างด้านซ้ายด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่มันก็จะเหมือนกันหมดด้านท็อปตรงกลาง ตรงกลางลำเรือไอ้นี่เราขึ้นเครื่องบินลงมาดู ต้นปีนต้นไม้ลงมาดูที่เขาเขียนแปลนลงมาข้างล่างอันนี้รูปด้านข้างไอ้นี่ก็คือมีความว่ารูปรูปนี้รูปตัด มันรูปตัดรูปตัดของไอ้กลางลำเรืออย่าอยู่ตรงนี้ จะมองไปซ้ายไปขวามันก็อยู่ตรงอยู่ในในนี้หมดเลย นะนี่อยู่ตรงนี้หมดทีนี้ อันนี้แยกเอาด้านซ้ายด้านด้านนี้ก็คือด้านหัวเรือด้านฝาเรือด้านหัวเรือก็แล้วแต่เราจะจินตนาการเอาไอ้ไม่ใช่จินตนาการแล้วแต่เราจะจะวางรูปเอาวางพอร์ตเอาว่าไอ้ตรงนี้มันอยู่ด้านฝาด้านซ้ายด้านท้ายเนี่ยคือซ้ายนะเอากันอย่างนั้น ก็ มีนะมีเรือประมงอีกเรือเอาเรือประมงมาไว้มามาสอนด้วยเพื่อให้รู้ว่าแต่ละอย่างเรือทุกลำเนี่ยมันต้องมีเส้นกราฟของมันแต่ละแต่ละลำทุกลำนะเนี่ยนี่ด้านด้านท้ายด้านหัวอะไรประเภทนี้เนี่ยก็แล้วแต่เราจะมองจินตนาการของเราแต่ละอย่างออกไปอย่างเงี้ยนะให้มันมีภาพรวมออกมาอยู่นะ ทีนี้เราจะจะมองว่าที่เราเขียนภาพมาทุกอย่างเนี่ยด้านข้างด้านด้านหัวด้านท้ายอะไรแล้วไอ้รู้ด้านด้านข้างซ้ายด้านข้างขวาเนี่ย อะไรนะทุกอย่างเนี่ยเราเพื่อจะมาหา ภาพ ภาพกงตัวนี้เองเท่านั้นเองภาพกงตัวนี้ถ้าเราไม่มีมีภาพด้านนู้นด้านข้างด้านซ้ายด้านฝาด้านท็อปเนี่ยมันจะไปหาค่าค่าของกงตัวนี้ไม่ได้เลยนะเอา เอาก่อนนี้วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อน วันนี้ก็ขอสวัสดีมีชัย ครับเอา ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม